สวัสดีครับ ลองนึกภาพตามกันง่าย ๆ นะครับสำลีหนึ่งกิโลกับเหล็ก หนึ่งกิโลชั่งน้ำหนักดูเนี่ยมันเท่ากันเป๊ะเลยใช่ไหมครับ แต่พอวางเทียบกันปุ๊บ โอ้โห ปริมาณรูปลักษณ์นี่คือต่างกันลิบลับเลย จุดนี้มันก็น่าคิดนะครับว่า เรามองสิ่งต่างๆ หรือผู้คนรอบตัวเราเนี่ยด้วยสายตาแบบไหนกันแน่ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันมาเจาะลึกเนื้อหาน่าสนใจ จากรายการสมบัติที่เก็บได้ระหว่างการเติบโต สักสองตอนครับ ซึ่งก็จะเน้นเรื่องการเปิดมุมมอง การทำความเข้าใจโลกในมิติที่มันลึกซึ้งขึ้น ซึ่งไอ้การขยายมุมมองนี้แหละครับ ผมว่ามันคือสมบัติสำคัญอย่างหนึ่งของการเติบโตเลยนะ
ใช่ค่ะ และภารกิจของเราวันนี้ก็คือ อืม มาลองกลั่นเอาแก่นความคิดสำคัญออกมา ไม่ใช่แค่ว่าเออเรายอมรับนะ ว่ามุมมองเรามันจำกัด แต่จะเน้นไปที่ว่า แล้วเราจะทำยังไงล่ะ เพื่อจะก้าวข้ามข้อจำกัดนั้นๆ ไปได้ แล้วก็เข้าใจโลก เข้าใจคนรอบข้างเราได้ดีขึ้นจริง ๆ ค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มจากเรื่องสำลีกับเหล็กในตอนที่ สอง ก่อนเลยไหมครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรก น้ำหนักมันเท่ากัน แต่หน้าตามันต่างกันเยอะมาก มันก็สะท้อนเลยนะครับว่าแบบเวลาเราเจอใครครั้งแรก ๆ หรือเห็นแค่ภายนอกเนี่ย เราอาจจะเผลอตัดสินเขาเร็วไปได้ง่าย ๆ เลย เพียงเพราะเขาดูไม่เหมือนเรา หรือไม่เหมือนสิ่งที่เราคุ้นเคย
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นที่มันลึกไปกว่านั้นอีกนิดนะคะ คือการที่เรามักจะเอาประสบการณ์ส่วนตัวเราเนี่ยไปเป็นเหมือนไม้บรรทัด เอาไปวัดคนอื่น ซึ่งอืมมันอาจจะไม่ใช่เครื่องมือที่เหมาะเสมอไปหรอกค่ะ เพราะแต่ละคนเขาก็แบกรับน้ำหนักที่เรามองไม่เห็นเนี่ยต่างกันไปหมดเลย ทั้งภาระความฝันหรือแม้แต่ความเจ็บปวดบางอย่าง การที่เราเริ่มตระหนักถึงน้ำหนักที่มองไม่เห็นพวกนี้ล่ะค่ะ คือจุดเริ่มต้นเลย ที่จะทำให้เรามองคนอื่นด้วยใจที่เปิดกว้างขึ้น มีความเข้าใจอกเข้าใจกันมากขึ้น ไม่ให้แค่ยอมรับว่าต่าง แต่พยายามจะเข้าใจว่า เออทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้น มีที่มายังไง
อ๋อ ภาพน้ำหนักที่มองไม่เห็นนี่ชัดเจนมากเลยครับ แล้วมันก็เออเชื่อมกับอีกแนวคิดหนึ่งพอดีเลย จากตอนแรกของรายการโลกที่เรามองไม่เห็น ที่เป็นเรื่องของผู้ชายขับรถบนทางด่วนเส้นเดิมอะครับ มอง จี พี เอส เนี่ย โอ้โห เห็นทางแยกเต็มไปหมด แต่พออยู่หลังพวงมาลัยจริง ๆ กลับเห็นแต่ทางตรงยาวๆทำไมเรื่องนี้มันถึงสะท้อนประเด็นที่เราคุยกันได้ดีจังเลยครับ
อ๋อ ค่ะ เพราะมันแสดงให้เห็นชัดเลยว่า โลกหรือความเป็นไปได้อื่น ๆ เนี่ย จริง ๆ มันมีอยู่แล้วนะคะ แต่เราอาจจะมองไม่เห็นมัน ตราบใดที่เรายังอยู่บนเส้นทางเดิม ๆ ของเรา ชายคนนั้นในเรื่องเขาถึงจะค้นพบถนนเส้นเล็ก ๆ ข้างล่างทางด่วน หรือโลกอีกมิติเนี่ย ก็ต่อเมื่อเขาตัดสินใจ อืม ชะลอความเร็วลง แล้วก็ลองออกจากทางด่วนที่เขาคุ้นเคยดู มันคือการกระทำที่ต้องใช้ความตั้งใจนะคะ เพื่อเปิดรับมุมมองหรือเส้นทางใหม่ๆ ซึ่งมันก็เปรียบได้กับการทำความเข้าใจคนอื่นนั่นแหละค่ะ เราต้องกล้าที่จะชะลอการตัดสินลงก่อน แล้วก็ลองมองหาเส้นทาง หรือมุมมองอื่น ๆ ที่มันซ่อนอยู่ นอกเหนือจากภาพแรกที่เราเห็น
จริงด้วยครับ เอ่อ ทั้งเรื่องสำลีกับเหล็ก แล้วก็เรื่องทางด่วนเนี่ย มันชี้ไปที่จุดเดียวกันเลยคือ ข้อจำกัดที่เราอาจจะสร้างขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัว มันทำให้ฉุกคิดเลยนะครับว่า ในชีวิตเราเองมีทางด่วนทางความคิดแบบนี้บ้างหรือเปล่า ที่เราวิ่งอยู่ประจำประจำจนมองไม่เห็นทางเล็กทางน้อยของมุมมองอื่นๆไปเลย บ่อยแค่ไหนกันนะ
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจสำคัญที่เราสกัดได้จากทั้งสองเรื่องนี้ก็เลยไม่ใช่แค่การตระหนักว่า เออ เรามีมุมมองจำกัดนะ แต่มันคือการลงมือเปลี่ยนวิธีมองของเราค่ะ การจะเห็นโลกที่กว้างขึ้น หรือเข้าใจผู้คนได้ลึกซึ้งขึ้นเนี่ย มันต้องอาศัยความกล้า กล้าที่จะตั้งคำถามกับความคุ้นเคยเดิมๆของเรา ลองชะลอดู ลองเปลี่ยนเส้นทาง หรือลองใช้มาตรวัดอื่น ๆ ที่ต่างออกไปดูบ้าง มันคือการสำรวจมิติที่ซ่อนอยู่ทั้งในโลกภายนอก แล้วก็ในความเข้าใจที่เรามีต่อคนอื่น ซึ่งมันต้องใช้ความพยายามนะคะ ไม่ใช่แค่รอเฉยๆ แล้วจะเห็นเอง
ฟังดูแล้วการท้าทายสมมุติฐานเดิมๆของเราเองนี่แหละ และการพยายามไปเสาะหามุมมองที่มันหลายๆขึ้น คือหัวใจสำคัญเลยของการเติบโต แล้วก็การสร้างความเข้าใจต่อโลกแล้วก็ผู้คนอย่างแท้จริง สมกับชื่อรายการเลยนะครับ สมบัติที่เก็บได้ระหว่างการเติบโต
ใช่เลยค่ะ ทีนี้เพื่อให้เราได้ลองขบคิดกันต่อ ลองจินตนาการตามดูนะคะ ถ้า ถ้าเราลองลงจากทางด่วนสายหลักในความคิดของเราดูบ้าง ทางด่วนที่มันอาจจะเต็มไปด้วยความคุ้นชิน หรือบางทีก็อาจจะมีอคติบางอย่างแฝงอยู่ แล้วเราหันมาพิจารณาถึงน้ำหนักที่มองไม่เห็น ที่แต่ละคนอาจจะกำลังแบกรับไว้อยู่เงียบๆ ลองตั้งใจมองหาถนนเส้นเล็ก ๆ ในมุมมองของคนอื่นดู การปรับเปลี่ยนสายตา แล้วก็การรับฟังแบบนี้ มันอาจจะทำให้เราค้นพบความเข้าใจแบบใหม่ ๆ หรือเห็นสมบัติเชิงมุมมองแบบไหนได้บ้าง ที่เราไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนเลย ในเส้นทางเดิมๆของเรา